บทที่สี่สิบสี่พระชนวน เดือนที่ท่านพระครูเหน็ดเหนื่อยที่สุดคือเดือนเจ็ดเพราะต้องทำหน้าที่อุปัชฌาย์บวชให้กุลบุตรทั้งหลาย ที่แสดงความจำนงมาขออยู่จำพรรษาณวัดป่ามะม่วง นายหล่อขอบวชก่อนเข้าพรรษาสามวัน เพราะไม่ต้องใช้เวลามากนักในการท่องขานนาค เนื่องจากเป็นการบวชครั้งที่สอง เขาบวชวันเดียวกับนายชนวนที่มาอยู่วัดเป็นเวลาครึ่งเดือน เพื่อฝึกท่องบาลีภายใต้การดูแลของพระมหาบุญ ขณะทำพิธีในพระอุโบสถ หลังจากนาคทั้งสองครองไตรจีวรเรียบร้อยแล้ว เมื่อถึงตอนสวดถามอันตรายิกธรรม ข้อกุฏถัง พระหล่อก็ตอบนัตถิพันเต ซึ่งหมายความว่าท่านไม่ได้เป็นโรคเรื้อนแต่ประการใด ครั้นถึงรอบของพระชนวน ท่านก็ตอบแบบเดียวกับพระหล่อ ทว่าเมื่อท่านพระครูได้ยินกลับเกิดอาการเสียแวบ ตรงลิ้นปี่ ท่านรู้สึกถึงอาการผิดปกติ ที่เกิดขึ้น จึงจำต้องตรวจสอบด้วยเห็นหนอ และได้ทราบว่าพระชนวนเป็นโรคที่สังคมรังเกียจ คือโรคเรื้อน ตายแล้วว่า พระมหาบุญรับเข้ามาได้ยังไงกัน ผิดพระวินัยนี่ ท่านคิด หากก็ไม่รู้จะแก้ไขอย่างไร จึงต้องปล่อยให้เลยตามเลย มหาบุญแกมัววุ่นอยู่แต่กับเรื่องจะสึก เลยรับคนขี้ทูดเข้ามาบวช เราเองก็ผิดที่ไม่ทันได้ตรวจสอบให้ถี่ถ้วน ท่านตำหนิทั้งตัวเองและพระลูกวัด เป็นอันว่าพิธีอุปสมบทผ่านไปได้อย่างเรียบร้อย คงมีแต่ท่านพระครูผู้เดียวเท่านั้นที่รู้ว่าไม่เรียบร้อย เพราะผิดต่อพระวินัยตรง ที่รับคนเป็นโรคเรื้อนเข้ามาสู่สังฆะ บวชได้ไม่ถึงเดือน อาการของโรคหูหนาตาเล่อก็สำแดงให้ปรากฏ พระชนวนมีผื่นเห่อขึ้นตามตัวและใบหน้า ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นอัมพฤกษ์ที่ปากและมือทำให้ปากเบี้ยว นิ้วมือหงิกงอดูน่าเวทนา เวลาจะดื่มน้ำก็ต้องเงยหน้าขึ้นแล้วจึงอ้าปากเทน้ำลงไป น้ำหนึ่งแก้วก็ดื่มได้เพียงครึ่งแก้ว อีกครึ่งหนึ่ง ทิ้งด้วยว่ามือสั่น เวลาเท จึงไม่ลงไปที่ปากทั้งหมด ท่านพระครูในฐานะที่เป็นอุปัชฌาย์พยายามคิดหาทางแก้ไข โดยไปหาสมุนไพรมาต้มให้พระหนุ่มฉัน ทำไมเธอถึงต้องมาหลอกฉันด้วย ไม่รู้หรือไงว่าคนเป็นโรคอย่างเธออนุญาตให้ญาติให้บวช ท่านต่อว่าต่อขานในบ่ายวันหนึ่ง ซึ่งโอกาสอำนวย โดยว่าพระใหม่มาหาขณะที่ท่านอยู่เพียงลำพังองค์เดียวในกุฏิ ก็รู้เหมือนกันครับแต่ผมปักใจเชื่อมานานแล้วว่า ถ้าผมได้บวชที่วัดนี้ผมจะหายจากโรคขี้ทูดกุดถัง สมภารวัดป่ามะม่วงท่านมีเมตตาสูง และสามารถช่วยให้ผมหายจากโรคที่สังคมรังเกียจได้ ให้ผมขอพรท่านข้อหนึ่งนะครับ ข้อเดียวเท่านั้น เธอจะขออะไร แต่ฉันยังไม่รู้นะว่าจะให้ได้หรือเปล่า ขอว่าเมื่อผมสึกออกไปมีเมีย ให้ได้เมียสวยรวย แล้วก็เป็นด็อกเตอร์ ไม่มากไปหน่อยหรือเธอจบอะไรมาจะมีเมียด็อกเตอร์น่ะ ท่านลงความเห็นว่าพระบวชใหม่รูปนี้พูดเพ้อเจ้อ ไม่รู้จักดูสารรูปตัวเอง ผมล่ะครับ ผมจบป สี่ แต่ จะมีเมียด็อกเตอร์ แล้วก็ต้องสวยและรวยอีกด้วย ด็อกเตอร์ขี้เหร่ผมไม่สนใจ ท่านพระครูรู้สึกหมั่นไส้ที่คนเป็นโรคเรื้อน มีความรู้แค่ป สี่ แต่อยากจะมีเมียสวยรวยแถมเป็นด็อกเตอร์ จึงพูดตรงๆว่า อย่าใฝ่สูงให้เกินศักดิ์นักเลยผิดหวังแล้วจะเสียใจ ไม่ใช่เรื่องผู้ใฝ่สูงนะครับ เพียงหลวงพ่อผมผมผมก็จะได้ตามนั้น เพราะ ผมมีความเชื่อลึกๆว่าหลวงพ่อวาจาศักดิ์สิทธิ์ โปรดให้ตามที่ผมขอเถอะครับ ภิกษุผู้ใฝ่สูงเซาซี ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษอย่างที่เธอหรือว่าใครๆเข้าใจหรอกนะ และการให้พรนั้นน่ะ ฉันจะให้ก็ต่อเมื่อเห็นว่าเขาเป็นคนเช่นนั้นได้จริง ขืนให้สุ่มสี่สุ่มห้าจะกลายเป็นว่าฉันพูดเท็จ พระสมัยนี้ชอบให้พรเกินความจริง ฉันทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก ท่านปฏิเสธ แต่ผมเชื่อว่าหลวงพ่อทำได้ครับ ก่อนมาบวชผมได้อธิษฐานจิตว่า ถ้าผมจะหายจากโรคกุฏฐัง ขออย่าให้หลวงพ่อรู้ และผมก็ได้บวชจริง เพราะหลวงพ่อไม่รู้ว่าผมเป็นโรคที่สังคมรังเกียจ อ๋อ นี่เธอเล่นไม่ซื่อแบบนี้เองหรือ ถึงว่าสิตอนที่พระมหาบุญพาเธอมาขอบวช ฉันถึงไม่ทันได้สังเกต ทั้งที่ไม่เคยเลินเล่อถึงขนาดนี้มาก่อน เพราะเธอเล่นอธิษฐานจิตไว้นี่เอง ถึงได้ทำให้ฉันพลาดอย่างที่ไม่ควรจะพลาด เพิ่งมารู้ตอนที่กรรมวาจาจารย์ถามเธอว่ากุฏถัง พอเธอว่านัตถิพันเต ฉันก็จำได้ตอนนั้นเอง แต่เพราะไม่อยากให้เธอเสียหน้า จึงต้องปล่อยเลยตามเลย ท่านพูดแบบเอาบุญเอาคุณ หรือครับ ถ้าอย่างนั้นผมก็ต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่เมตตา ไหนๆก็ได้เมตตาผมมาตั้งแต่ต้นแล้ว ผมขอพรอีกข้อเดียว โปรดให้ผมด้วยเถอะครับ พระหนุ่มก้มลงกราบอย่างนอบน้อมสามครั้ง ท่านพระครูทั้งหมั่นไส้ทั้งสมเพชระคนกัน ในที่สุดก็ตัดสินใจด้วยการกำหนดเห็นหนอ น่าแปลกที่เห็นหนอ รายงานว่าภิกษุโรคเรื้อนผู้นี้ จะสึกออกไปแล้วจะมีชีวิตที่รุ่งโรจน์เรืองรอง ที่สำคัญคือจะได้ภรรยาจบปริญญาเอก รูปสวยรวยทรัพย์ ตามที่ขอพรจากท่าน เขาศรัทธาในท่านโดยมีอุปทานยึดมั่นว่าจะช่วยเขาได้ เพราะฉะนั้นท่านเห็นจะต้องช่วย ตกลงฉันจะให้ตามที่เธอขอ แต่เธอจะต้องช่วยฉันด้วย ช่วยทำให้พรนั้นสำเร็จผลตามที่ปรารถนา ผมยินดีช่วยเต็มที่เลยครับ หลวงพ่อจะให้ทำอะไร ผมยอมทั้งนั้น เพื่อแลกกับพรข้อนี้ พระหนุ่มพูดอย่างมุ่งมั่น ถ้าเช่นนั้นฟังให้ดีนะ ฉันพระครูเจริญแห่งวัดป่ามะม่วง ขอให้พรแก่พระชนวนตามที่ขอ และเพื่อให้พรนั้นสำเร็จผล ขอให้เธอปฏิบัติดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ขัดส้วม ยังไม่ทันที่ท่านจะพูดต่อ พระชนวนก็ขัดขึ้นว่า ทำไมต้องขัดส้วมด้วยล่ะครับ หลวงพ่อ เธอจะได้หายจากโรคที่เป็นอยู่ไงล่ะ แล้วก็จะได้เกิดปัญญา ทำไม่ได้หรือ ถ้าทำไม่ได้ฉันก็ขอพรคืน ท่านแกล้งขู่ ได้ครับได้ครับ นิมนต์หลวงพ่อบอกข้อสอง ข้อสอง คือสวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ และพาหุงมหากาทุกวัน ที่เรียกว่าบทถวายพรพระใช่ไหมครับ ถูกแล้ว ต้องสวดก่อนนอนทุกคืนนะ ทำได้หรือเปล่า ได้ครับ สองข้อเท่านี้ใช่ไหมครับ มีอีกข้อหนึ่ง คือให้เจริญวิปัสสนากรรมฐานวันละสองชั่วโมง โดยเดินจงกรมหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง นั่งอีกหนึ่งชั่วโมง ถ้าทำได้สามข้อนี้รับรองว่าเธอจะได้ตามที่ขอ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็อย่ามาว่าพรของฉันไม่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะพรนั้นต้องสร้างเองทำเอง จะให้คนอื่นมาสร้างให้ทำให้ไม่ได้ เข้าใจหรือยังล่ะ เข้าใจแล้วครับ เข้าใจว่ายังไง ไหนลองว่ามาสิ ถ้าต้องการให้พร ที่ขอสำเร็จผล ต้องปฏิบัติให้ได้สามข้อ คือหนึ่งขัดส้วม สองสวดมนต์ สามเจริญกรรมฐาน ผมขอรับรองด้วยเกียรติของลูกผู้ชายว่า ผมจะปฏิบัติทุกวัน ขอเริ่มวันนี้เลยนะครับ ผมขออนุญาตขัดส้วมให้หลวงพ่อเดี๋ยวนี้เลย ผู้บวชใหม่แสดงความกระตือรือร้น ไม่ต้องมาขัดให้ฉันเห็นหรอก ประเดี๋ยวเจ้าแดงกับเจ้าขาวจะไม่มีงานทำ น่นแน่ไปขัดส้วมที่ศาลานั่น หรือจะไปขัดตามกุฏิพระก็ได้ แต่ผมอยากขัดส้วมให้หลวงพ่อเป็นปฐมฤกษ์ก่อนครับ ขอให้ผมขัดเถอะ รับรองว่าสะอาดกว่าเจ้าเด็กสองคนนั่น งั้นก็ตามใจ แต่ข้าอนุญาตให้ขัดครั้งเดียวเท่านั้นนะ ครับครับ ผมขอลงมือเลย ดีแล้วงั้นก็เชิญ พระชนวนจึงลุกออกไปขัดห้องน้ำที่อยู่ใต้บันไดทางขึ้นชั้นบน พักใหญ่ๆก็ออกมารายงานว่า ครับครับครับ ผมขัดเสียเงาวับเลย งั้นผมลาละครับ จะไป หาขัดส้วมอื่นๆต่อไป กราบอุปัชฌาย์สามครั้งแล้วลุกออกไป เมื่อกลับจากโรงเรียน เปลี่ยนเสื้อผ้า และหาขนมกินรองท้องแล้ว เด็กชายฝาแฝดก็ลงมือทำงาน แฝดน้อง ถูกุฏิชั้นล่าง แฝดพี่ถูชั้นบน ส่วนการทำความสะอาดห้องน้ำผลัดกันคนละวัน วันนี้เป็นวันของเด็กชายขาว ดังนั้นเมื่อถูกุฏิชั้นล่างเสร็จ จึงเข้าไปห้องน้ำเพื่อทำความสะอาด แต่แล้วก็หน้าตาตื่นออกมาบอกว่า แดง วันนี้ฝนตกใหญ่แน่ เพราะหลวงพ่อท่านขัดห้องน้ำเอง ขัดจนเงาเลยแสดงว่าเมื่อวานนี้ทำไม่สะอาด วันนี้ท่านเลยทำเสียเอง เขาคิดว่าคงเป็นความผิดของพี่ชาย จริงหรอ ไหนขอข้าไปดูให้เห็นกับตาหน่อยสิ แฝดพี่เข้าไปในห้องน้ำ แล้วกลับออกมาบอกน้องชายว่า จริงด้วย ข้าคงทำไม่สะอาดจริงๆนั่นแหละสงสารหลวงพ่อจังเลย ท่านยิ่งสุขภาพไม่ค่อยดียังต้องมาขัดห้องน้ำเอง อันที่จริงบอกพวกเราก็ได้ ไม่น่าจะต้องมาลำบากเลยนะ เด็กชายยอมรับในความบกพร่องต่อหน้าที่ของตน งั้นก็ถือว่าผิดเป็นครูก็แล้วกัน ต่อไปนี้เราจะทำให้ดีที่สุด ท่านอาจจะสอนเราทางอ้อมก็ได้ เด็กชายขาวออกความเห็น นึกชื่นชมพี่ชายที่ยอมรับในความบกพร่องของตัวเองขณะที่คนทั้งหลายมักจะโยนความผิดให้กับผู้อื่น แม้จะเป็นการบวชแก้บน หากพระหล่อก็ไม่ได้ปล่อยเวลาและโอกาสให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ ตรงข้ามท่านกลับสร้างความดีให้กับตน โดยการปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานอย่างเคร่งครัด ขณะเดียวกันก็ไม่ได้ละเลยกิจวัตรสิบประการ อันเป็นกิจใหญ่ที่ภิกษุต้องศึกษาให้เข้าใจ จดจำไว้เพื่อนำไปปฏิบัติสมควรแก่สมณะสารูปแห่งตน นอกจากนี้ยังวางตนได้เหมาะสมกับฐานะถึงจะถึงจะจะเคยสนิทชิดเชื้อกับท่านพระครูมาก่อน ก็ไม่ได้แสดงออกหรือว่าคุยโวโอ้อวดให้เป็นที่รำคาญหูรำคาญตาของผู้อื่น ทำให้อุปัชฌาย์ชื่นชมยกย่องว่า ท่านเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยสัพปริสธรรม อันเป็นคุณสมบัติของคนดีมีเจ็ดประการ ได้แก่รู้จักเหตุรู้จักผล รู้จักตนรู้จักประมาณ รู้จักการรู้จักชุมชน รู้จักบุคคล คุณสมบัติทั้งเจ็ดประการนี้ หากบุคคลใดมีอยู่ในตนครบครัน บุคคลนั้นได้ชื่อว่าเป็นสัตบุรุษ ซึ่งแปลว่าคนดีมีศีลธรรม คนประเภทนี้นับวันก็ยิ่งหายาก และอาจจะยากพอๆกับงมเข็มในมหาสมุทรนั่นกระมัง เมื่ออาการของโรคหูหนาตาเล่อปรากฏตามเนื้อตามตัวของพระชนวน บรรดาภิกษุวัดป่ามะม่วงตังก็พากันรังเกียจท่าน แม้พระมหาบุญเองก็หลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปสนทนาปราศัยด้วย เพราะกลัวจะติดโรคจากพระใหม่ คงมีแต่พระหล่อรูปเดียวที่ไม่ได้รังเกียจ สำหรับท่านพระครูนอกจากจะไม่รังเกียจแล้ว ยังเมตตาพระใหม่ด้วยการต้มยาสมุนไพรให้ท่านฉันอย่างสม่ำเสมอ ทั้งมั่นใจว่า ลูกศิษย์จะต้องหายจากโรคเรื้อน บ่ายวันหนึ่ง พระหล่อปฏิบัติกรรมฐานเสร็จรู้สึกง่วงนอน จึงแก้ง่วงด้วยการเดินมาที่กุฏิของพระอุปัชฌาย์ ขณะนั้นสมภารวัดป่ามะม่วงกำลังต้มยาให้พระลูกวัดอยู่พอดี หลวงพ่อทำอะไรครับ พระหล่อถาม เคยเรียกท่านพระครูว่าหลวงพี่ ครั้นมาบวชอยู่ที่วัดจึงเปลี่ยนมาเรียกหลวงพ่อ เหมือนที่รูปอื่นๆเรียกท่าน ไม่ต้องการทำตัวให้แปลกแยกจากหมู่คณะ ต้มยาให้พระชนวน หมดไปสองหม้อแล้วนี่หม้อที่สาม แต่ผมรู้สึกว่ายิ่งฉันยา ท่านก็ยิ่งเป็นมากขึ้น หลวงพ่อแน่ใจหรอครับว่าท่านจะ แน่ใจสิจำไว้นะ ถ้ายิ่งฉันยาอาการยิ่งกำเริบ แปลว่าจะหาย เธอคอยดูก็แล้วกัน ก่อนออกพรรษาท่านจะต้องหายแน่นอนเชื่อฉันเถอะ ครับผมเชื่อหลวงพ่อจริงๆนะครับ ผมรู้สึกซาบซึ้งในความเมตตาหลวงพ่อที่มีต่อพระชนวน ขนาดไม่ได้เป็นญาติไม่เคยรู้จักมักคุ้นกันมาก่อนหลวงพ่อยังเมตตาต่อท่าน ในโลกนี้จะมีสักกี่คนที่เป็นอย่างหลวงพ่อ พูดจากใจจริง ฉันเพียงแต่ดำเนินตามรอยบาท เสด็จพ่อของพวกเราเท่านั้น แต่เชื่อไหมล่ะ ที่ฉันทำอยู่นี่น่ะเทียบได้กับเศษธุลีของพระองค์เท่านั้น เธอเคยได้ยินเรื่อง พระปูติ ตัตตติสะ ภิกษุที่มีกายเน่าไหมล่ะ ท่านถามพระลูกวัดผู้ซึ่งเคยผ่านความเป็นความตายมาด้วยกัน ไม่เคยครับ อยากรู้เรื่องของท่านไหม ท่านเป็นพระอรหันต์ด้วยนะ อยากครับ หลวงพ่อกรุณาเล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ ได้สิ แล้วเธอจะเห็นว่าสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นน่ะ พระองค์ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาอย่างหาที่สุดมิได้ เรื่องก็มีอยู่ว่า บุรุษชื่อติสสะเป็นชาวเมืองสาวัตถี ได้เข้ามาบวชในสำนักของพระสมณโคดม บวชได้ไม่นานก็เกิดฝีดาฝีดาษ เป็นแผลพุพองขึ้นตามตัวและใบหน้าเต็มไปหมด ครั้นฝีแตกก็มีน้ำหนองไหลเยิ้ม ส่งกลิ่นเหม็นเน่าเป็นที่รังเกียจยิ่งนัก และถูกเรียกว่า พระปูติคตติสสะ แปลว่าพระติสสะผู้มีกายเน่า ท่านถูกเพื่อนภิกษุทอดทิ้งไว้เพียงลำพัง ต้องนอนทนทุกขเวทนาอยู่แต่ผู้เดียว วันหนึ่งพระบรมศาสดาเสด็จมาพบเข้า ทรงมีพระเมตตาพยาบาลภิกษุอาพาธ โดยทรงต้มน้ำร้อนเพื่อผสมน้ำเย็นให้เป็นน้ำอุ่นมาสง คตติสสะได้ส่งน้ำจนร่างกายสะอาด แล้วก็รู้สึกสบายขึ้น พระบรมศาสดาทรงถือโอกาสนั้น แสดงธรรมยังยังยังผลให้พระปุติคตติสสะได้บรรลุอรหันตผล จากนั้นภิกษุอาพาธก็ปรินิพพาน ท่านทำกรรมอะไรไว้เหรอครับจึงได้เป็นผู้มีกายเน่า พระพุทธองค์ตรัสบุพกรรมของภิกษุรูปนี้ว่า ในอดีตชาติท่านมีอาชีพขายนก ได้นำตาข่ายไปดักนกและนำไปขาย เมื่อขายไม่หมดก็หักขาหักปีก เพื่อกันไม่ให้มันบินหนี ครั้นมันตายเน่าก็นำไปทิ้ง ด้วยกรรมอันนั้นแหละที่ทำให้ท่านต้องมาเป็นผู้มีกายเน่า แต่ที่ท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ก็เพราะอานิสงส์ที่ท่านเคยถวายบิณฑบาต แด่พระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่งแล้วก็ได้ก็ได้ตั้งความปรารถนาขอให้ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ท่านจึงได้บรรลุ เมื่อได้สดับธรรมเทศนาจากพระพุทธองค์ ทีนี้เธอเห็นหรือยังล่ะ ว่าเสด็จพ่อของพวกเราอ่ะ ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาปานใด ทรงส่งน้ำและซักจีวรให้พระภิกษุนั้น โดยไม่ได้ทรงรังเกียจ ฉันจึงได้พูดว่าที่ท่านทำเนี้ย ก็เป็นเพียงเศษธุลีเท่านั้นเมื่อเทียบกับพระองค์ ทรงมีน้ำพระทัยงดงามเหลือเกินนะครับ ผมรู้สึกว่าตัวเองมีบุญ ที่ได้บวชอยู่กับหลวงพ่อ ผู้ซึ่งมีน้ำพระทัยงดงามดุจเดียวกับเสด็จพ่อ ภิกษุวัยไล่เลี่ยกับสมภารพูดอย่างซาบซึ้ง มากไปมากไป สำหรับฉันเอาแค่น้ำใจก็พอไม่ต้องน้ำพระทัย เดี๋ยวขี้กลากขึ้น ฉันว่าเธอมีบุญต่างหากที่ได้บวช คนบางคนอยากบวชแต่ไม่มีโอกาสได้บวชก็มี อย่างสมัยพุทธกาล บุรุษผู้หนึ่งชื่อ ปุกกกุสาติ ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้วก็บรรลุอนาคามิผลเป็นพระอนาคามี จึงทูลขออุปสมบท พระพุทธองค์ตรัสให้ไปหาบาตรและจีวรมา ปุกุสาติ จึงถวายบังคมแล้วหลีกมา เพื่อจะไปหาบาตรและจีวร ปรากฏว่าท่านถูกวัวบ้าขวิดตายโดยที่ยังไม่ทันได้บวช เพราะกรรมอะไรครับพระองค์ตรัสพระองค์ตรัสบุพกรรมของปุกะ กุสาติว่า ในอดีตชาติท่านไม่เคยทำทาน ไม่เคยถวายบาตรและจีวรแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า จึงไม่ได้รับอานิสงส์ของทาน คือไม่มี ผู้ใดถวายบาตรและจีวรแก่ท่าน ท่านก็เลยยังไม่ได้บวชในพระธรรมวินัย แต่ท่านก็ได้ชื่อว่าสงฆ์เพราะอะไรรู้ไหม เพราะท่านอยู่ในประเภท คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษใช่ไหมครับ ถูกแล้ว ดังบทสวดในสังฆคุณว่า ยะทิทังจัตตาริปุริสะยุคานิอัฏฐะ ปุริสะปุคคลา ผู้ซึ่งสำเร็จอรหัตผล เป็นอรหันต์ กำลังจะไปหาบาตรกับจีวร ก็ถูกวัวแม่ลูกอ่อนขวิดถึงแก่ปรินิพพาน แต่ท่านก็ได้ชื่อว่าสงฆ์ นอกจากนี้ก็ยังได้รับยกย่องให้เป็นเอตทัคคะ ในทางตรัสรู้ฉับพลัน และเป็นหนึ่งใน อสีติมหาสาวกอีกด้วย อสีติมหาสาวกแปลว่าอะไรครับ แปลว่าพระสาวกผู้ใหญ่แปดสิบองค์ และก็ในแปดสิบองค์นี้ บางองค์ก็เป็นเอตทัคคะในด้านต่างๆ เช่นพระสารีบุตร เป็นเอตทัคคะในทางมีปัญญามาก พระโมคคัลลานะ เป็นเอตทัคคะในทางมีฤทธิ์มาก เป็นต้น เอตทัคคะ แปลว่าอะไรครับ ภิกษุวัยกลางคนใคร่รู้ นี่อยากรู้จริงๆหรือว่ายวนฉันกันแน่ อุปัชฌาย์ถามเพื่อความแน่ใจ ผมมิบังอาจยวนหลวงพ่อหรอกครับ ที่เคยยวนเมื่อครั้งอดีตผมก็ต้องขออโหสิกรรม ตอนนั้นผมยังเป็นหนุ่ม ยังอยู่ในวัยคึกคะนอง จึงไม่รู้ว่าอะไรควร อะไรไม่ควร ศิษย์สารภาพ เอาละฉันอโหสิ ทีนี้ก็จะเฉลยในสิ่งที่เธอสงสัย คือคำว่าเอตทัคคะซึ่งหมายถึงพระสาวกที่ได้รับการยกย่อง จากพระพุทธเจ้าว่า เป็นผู้ยอดเยี่ยมในทางใดทางหนึ่ง เช่นพระมหากัสสปะ เป็นเอตทัคคะในทางถือธุดงค์ พระอนุรุทธะเป็นเอตทัคคะในทางทิพยจักษุ เป็นต้น ขอบพระคุณครับ วันนี้ผมได้ความรู้มากเหลือเกิน ที่ผมมาที่นี่เพราะผมง่วงนอน ก็เลยกลายเป็นว่านอกจากจะหายง่วงแล้ว ยังได้ความรู้อีกมากมาย ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณเล่นๆมีด้วยหรือ อุปัชฌาย์เริ่มยั่ว หลวงพ่ออย่าว่าอะไรนะครับ ศิษย์รู้สึกงง อ้าว ก็เธอจะพูดขอบคุณจริงๆก็แสดงว่าต้องมีขอบคุณเล่นๆ หลวงพ่อว่าอะไรนะครับ ศิษย์รู้สึกงง อ้าวก็เธอพูดว่าขอบคุณจริงๆก็แสดงว่าต้องมีขอบคุณเล่นๆด้วยนะสิ มีขาวยังมีดำ มีมืดก็มีสว่าง มีสุขก็มีทุกข์ ฉันก็เลยเหมาเอาว่ามีขอบคุณจริงๆ ก็ต้องมีขอบคุณเล่นๆด้วย หรือเธอว่ายังไง ผมคงไม่ว่ายังไงหรอกครับ ขออนุญาตไม่แสดงความคิดเห็นใดๆบัดนี้ผมหายง่วงแล้วจะกลับไปปฏิบัติต่อที่กุฏินะครับ ยังไม่ทันที่พระอุปัชฌาย์จะอนุญาต ศิษย์ก็กราบสามครั้งแล้วลุกออกไป หากขืนอยู่คงอดไม่ได้ที่จะต้องต่อล้อต่อเถียงเพราะความเคยชิน ถึงอย่างไรท่านก็มิได้ให้สัปปุริสธรรม ต้องพร่องไป โดยเฉพาะข้อสาม กับข้อเจ็ด คือรู้จักตน และรู้จักบุคคล ขณะนี้เวลานี้ ตนคือพระลูกวัด ส่วนบุคคลที่ตนสนทนาด้วยก็คือ สมภาร และก็ยังเป็นอุปัชฌาย์ของตน หากขืนต่อล้อต่อเถียง ก็จะเสียคะแนนไปเปล่าๆ ขอกลับไปทำกรรมฐานดีกว่า